ใจเย็นๆอ้อยพี่โบหนูเนาะพี่โบหนูเนาะพี่โบพี่โบหนูเนาะพี่โบหนูเนาะหนูอยู่อยู่ข้างหลังพี่
หนูวิ่งอยู่ทางหนูเอาแน่เอาพี่พี่
กำลังปีนแล้วลูกเดียวแล้ว
ไฟมาไอ้ฟ้า พี่โบเฮ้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 
เออ
คำเตือนรายการนี้เหมาะสำหรับทุกคนทุกเพศทุกวัย อาจมีภาพหรือเนื้อหาที่สนุกไม่ต้องใช้จักรยานในการรับชมผู้ชมที่ไม่มีจักรยานควรได้รับคำแนะนำอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะครับ
เฮ้ยมันไม่สนใจเราเอ้ยออกมา
เข้าตึกเข้าตึกเข้าตึก
เข้าเติร์เข้า
มาครับรอรับอยู่ข้างบนตึกเรามี
อุ้ยมีเท้ามีเท้า
ไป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 เลย
Surprise, motherfucker.
ไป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 
ไม่ไม่ไม่มาอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
ฝั่งนึงอีกฝั่งนึง
ระเบิดมา
ระเบิด
ระเบิดมาระเบิดมัน
ไม่ไม่ไม่รู้ไม่รู้
โอ้ย
ระเบิดสอง
โอ้ย
อุ้ยหูดับ
พี่ผมใหญ่เป็นนิดเดียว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 
โอ้ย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 โอเค ไอ้นี่มันร้ายนะ
โอ้ยกระโดดกระโดดใหญ่แล้วเมื่อกี้
อยู่ชั้นสามตรงบันไดพี่
อุ้ยสองฝั่งเลยนะสองฝั่งเลยนะ
อุ้ย มันอยู่ไหนเนี่ย
ชั้นสามตรงบันไดพี่ ตึกริมอะไอตึกริมริมวงอะไอที่ยิงพี่โจอยู่เมื่อกี้
สารตรงบันได สารตรงบันได
ต้องมีพี่ด้วยเหรอ
ตรงบันได เฮ้ยท้าใครอ่ะ
เท้าเท้ามีเท้า
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมานี่มานี่มานี่เข้าห้องนี้โอเคฟ้าอยู่ฝั่งนู้นนอนไว้ฟ้าพี่โบจ๋าขึ้นมาข้างในตรงนี้
ห้องอะไรวะ
ครับ
พี่โบอยู่ในห้องนี้พี่โบอยู่ห้องนี้พี่โบอยู่ห้องนี้
อยู่ห้องไหนห้องไหน
โอเคที่หนูมานี่นี่นี่ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
อยู่ใจกันอยู่
พี่โบห้องนี้ห้องนี้ห้องเล็กนี้อีกห้องหนึ่ง กระลำปีกระลำปีกระลำปี
หย่อน
มาก่อนสิพี่
หัวใจจะวายแล้ว
โอ้ยกระสุนเหลือยี่สิบสี่แน่
เอาเอากระสุนอะไร
ทุกคนนะ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรพี่หนูหนูใช้สองปืน
ทุกคนครับ ตั้งสตินะแล้วดูกันหล่ำปีให้ดี ถ้ามีให้วิ่งออกให้ทัน
ไม่เป็นไรผมมีหน้าต่างใกล้ที่สุดแล้ว
โอ้ยกระหล่ำปีโอ้
นี่ไงกะหล่ำปี
กระหล่ำปีมันไปทางมันไปทางน้องฟ้านะ
หนูวิ่งอยู่ทางหนูเอาแน่เอาพี่พี่
สโมกให้
กำลังปีนแล้วลูกเดียวแล้ว
ไฟมาไอ้ฟ้า
ออกมาดิออกมา ออกไม่ใช่ออกข้างๆเลย
พี่เข้ามาหาหนูเหอะพี่ เออพี่ตีกันไปเลยพี่เออตีกันไปเลยพี่เต็มที่พี่
โอ้ย
ออยออยเข้านี้
ไปอยู่ตอนตอนตอนนี้เหลือแปดวิแล้ว
โอ้ยรถโอ้
ดึงได้ดึงได้มาอยู่มาอยู่ตึกนี้ได้ มีคนขึ้นมา ฮัลโหล
พี่ตรงบันไดมีอีก
โอเครู้แล้ว
วงมาแล้วนะวงมาแล้วนะ
มาอยู่ห้องนี้มาอยู่ห้องนี้มาอยู่ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ห้องหนู
ห้องไหน
โหพี่หืม
อุ้ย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 
นอนไว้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 
บ้านนี้มี
ระวังนะถ้าระเบิดมาทุกคนรู้นะว่าต้องทำยังไง
โดดไปครับรอ
กระจาย
โดด
แล้วครับ
ไอ้ฟ้ายาฟ้ายา
วงมาแล้วพี่
นอนไว้ เราอยู่ห้องนี้ได้ไงออย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยวงมาแล้วอ่ะ อืม
อยู่ตรงไหนอะวงอยู่กับเรากับเราปะวะวงอยู่กับเราปะวะไอ้นี่วงสุดท้ายนี่วงสุดท้าย
ฝีมือ ฝีมือ
ใครมี option อะไรบ้างฮะใครมี
โอ้ย
option อะไรบ้างฮะ
มีระเบิดอย่างเดียว
พี่โบหนูขอ
ครับ
หมดแล้วแล้วก็ถึงแล้ว
หมดแล้ว
ไม่เป็นไรฮะ
เอ้า
เฮ้ย
เอา
พี่เหมือนเห็นอะไรเฮ้ยนี่
ไป ทุกคนไป ไป ไปทุกคน ไป
วิ่งเลยวิ่ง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 
วิ่งแล้วโอ้ยโอ้ยพี่โบพี่โบสู้พี่โบปั๊มยาพี่โบปั๊มยาปั๊มยาพี่โบพี่โบเฮ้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 
เออ
อ่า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 
แน่นอน
อ่า
ไม่ได้ดูพี่เลยเมื่อกี้โอ้โหเกือบพลาดแล้ว
อุ้ยยังปั๊ม
อ่า
ปั๊มไม่เลิก
อ่าเราชนะได้ยังไงวะ
ได้เด็ก
เออ
พรุ่งนี้มาเลยพรุ่งนี้พรุ่งนี้ค่อยไป
เดี๋ยว เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันมีเอาตัวสำรองมานะเว้ย
เราสำรองพี่เยอะ
อ๋อนี่อ๋ออ๋อนี่เฮ้ยอ้อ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 ยเอาเมื่อกี้อ้อยเร็ว อ้อยเอาเมื่อกี้เร็ว
อุ้ย
นิวตามพี่อ้อย
สอนมันไปอ้อยสอนมันไป
เลือดเลือด
เออพี่ชนมันเด้อ
มาอยู่ไหนมาอยู่ไหนพี่บอลรีบหาปืนพี่บอลรีบหาปืนเลย
ได้ได้ได้ปืนพก
ชนตูดมัน
ชนอยู่
ลง
ชนอยู่ ชนอยู่เอาอีกแล้วขับรถอีกแล้วไอ้ตีนี้ขับรถอีกแล้ว
มาดิถ้าเขาอยู่ในรถอะมาดิ
เออมาดิ มาดิมาดิเออมาดิ
เออ มันพาผมทัวร์ว่ะ
เออมันทัวร์ทัวร์ คุณไม่เคยรู้หรอว่าผมอะเล่นห้องซับทุกอาทิตย์คุณ
มันนี่หนีมัน
พยายามอยู่ พี่โบเดินมาเรื่อยๆจะมีรถสี่อยู่ เดินตามถนนมาเลยนะมีรถสี่อยู่ นี่นี่
ถอยผมน้องมันฆ่าผมไม่ได้หรอก
<laughs> มันข้ามไม่ได้หรอก นอกจากมันเอาลงแล้ว
มีรถมีรถสี่มา
ชิปหายแล้ว
หายแล้ว
เป็นไง
อย่าลงจากรถนะออย
ตายแน่เลยพี่ออย
ออยออยออยไม่ต้องกลัว เดี๋ยวพี่ไปรับ
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนมานี่หว่า
สบายจังเลย
เดี๋ยวพี่ไปรับเดี๋ยวพี่ไปรับ
เฮ้ย
เฮ้ยออย
เฮ้ย
เวรแล้วโอ้โห
โห โอ้โดนต่อยด้วย
เอ้ยไอ้บ้าเอ้ยมารอเพื่อนมันมีรถ
พอมันแยกมาพี่มันแยกมาสองตัวฝั่งละสอง
โอ้ โอ้มารอเพื่อนมันมีรถอ๋อพี่ขอโทษ
เฮ้ยรถรถรถซ้าย
รถรถรถซ้ายมือ
ไปดิไปดิ
เขาจอดเขาจอดเขาจอด
จอด
แล้ว โอ้ยแล้วเฮ้ย
smoke smoke ดิ smoke ดิ smoke สิ smoke ดิ
โอเค มองให้หน่อยดิ
เฮ้ยจะมกหรือเปล่า
ยัง
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
ก่อนนะอย่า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  นะ
สโมกหรือเปล่า
ออย
เออ
โอ้
เออเออจะร้องไห้แล้วพี่โบ
หวาดเสียวจริงๆเลย
ทุกคนครับรีบเก็บรีบไปนะ
สโมกหรือเปล่านะ เอ๊ะยังไง เอ๊ยยังไงนะสโมกหรือเปล่าอุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมีมีมี
โอ้ย
มามาฝั่งนี้ข้ามมาฝั่งนี้ครับข้ามมาฝั่งนี้ทุกคน ข้ามมาฝั่งนี้
ยังปั๊มยาไม่เสร็จเลย
อยู่ตรง
ข้าม
รีบ
นี้ค่ะ
มาฝั่งนี้ครับข้ามมาฝั่งนี้
เขาฝั่งไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยข้ามมาหินฝั่งนี้ครับเฮ้ยระเบิดมา
เฮ้ยระเบิด
มันอยู่ไหนวะ
มันอยู่มันอยู่หลังเนิน
นี่อยู่นี่
พี่โบอย่าขึ้นเดี๋ยวหนูคอสซ้ายให้
มันมัน พี่ว่ามันอยู่ซ้ายโอเค
น็อกครับ ขวาน็อกครับอ่ะงั้นเราหมุนขวาครับเราหมุนขวาเอ่อ smoke รถให้หน่อยครับ smoke รถคันนี้หน่อย smoke รถคันนี้หน่อย
เฮ้ยเสียงรถมา
โอเคเพื่อนเขาจะมาช่วยฮะ
เพื่อนมันมา
ตัดล้อครับพยายามตัดล้อได้ ล้อได้ล้อแตกล้อแตกยังไงเขาก็เสร็จเรา
แตกแล้วแตกแล้ว
เดิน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 ไปวัยรุ่นเฮ้ยเดี๋ยว
อีก ข้างหลังข้างหลัง
เตรียมเอารถออกเลยเอารถออกเลยเดี๋ยวผมเก็บตรงนี้ให้
มันนอนนะพี่
โอเคเอารถออกครับเอารถออกเอารถออกเอารถออกรถออกพี่โอจ๋าพี่โอจ๋าขับรถมาเลย
ตัวเนี้ย ขับไม่ได้มันมีตัวตัวนินตัวนินอะตรงเนี้ย
ตรงไหนอะ อ๋อ
ประมาณเนี้ยค่ะมันนินมาตลอดเลย
โอเคโอเค โอเคโอเค เอ่อเก็บของแล้วสมมติให้พี่โบออกหน่อย สมมติใส่รถให้พี่โบหน่อย
มันสโมกอ่ะ
โอเคพี่พี่พี่เห็นแล้ว
โอ มัน
อยู่แยกๆกันไว้นะคะ ไม่อยากเอาเป็นเอ่อคนบาปนะคะ
ฟ้าสโมกฟ้าสโมกขึ้นก่อนแล้วเอารถออก เขาใช้ดีพีโอ้ยอุ้ยมันตกใส่หน้าสโมกเขาเลย
โอ้ นี่คืออ๋อโอเค
หนูเห็นแล้วหนูเห็นแล้ว
พี่พี่พี่
ไงนั่นไงนั่นไง ออยระวัง
เนาะครับ ทำครับ เฮ้ยเขาเอารถลุงตู่มาโอเคไอเลิฟ ขอเอารถไปเอารถลุงตู่หน่อยฮะ
แล้ว พี่หนูช่วยไม่ได้นะพี่
ขึ้นมาที่รถลุงตู่ครับขึ้นมาที่รถลุงตู่ครับไปเร็ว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  ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไอ้ฟ้า อย่าให้มันลากฟ้าหลบไว้
เออ
มันนอนมันนอนนั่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 น
ได้ได้ของโดดลง
ออยมาออยขึ้นรถมาออยขึ้นรถมาออยขึ้นรถมาขึ้นรถมาฟังพี่เถอะ
หมดหมดหมด หมดแล้ว
ตรงนู้น
โอ้โห
เฮ้ย
พูดว่าให้ขึ้นมาต้องขึ้นเลย้
โอ
มันกดไม่โดนมันกดไม่โดน
นั่นนั่นนั่นเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย เรากระโดดลงได้ไหม
อย่าเพิ่งนะพี่โบ
สองตัวเนี่ย
สองตัวพี่
เดี๋ยวจะวนเล่นเขาอยู่
เอาดิเอาดิเอาดิ
โดด
เอาดิเอาดิ เย้
อีกนิดเดียว
โอ้ย
โอ้ยนิดเดียวโดดลงมาแอคอีกแล้วอะ
อะไรกันเนี่ยตรงนี้
มันขยับ
ไปวิ่ง
ไหน มาดูจอใคร
ได้ยินเสียงพี่ออยวิ่ง ตุ๊บตุ๊บ ดูจอพี่อยู่
มือพี่นิ่งนะ
เรามากัน
พี่โบบ้านมันน่ะ สองคนบ้านหนูเห็นว่าสองคนนะ
ใช่
ตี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 
เออสองคน
เฮ้ยข้างล่างมีสโมกโอ้ย อ้าวไปเอาไอ้ระเบิดไอ้ไปเอาไอ้ดับเหรอ โอ้โหโอ้ยเอ้ยตกใจหมดเลย ไอ้เราก็ว่าใครมาสโมกวะ
ไปเงียบๆด้วยนะ
หนูก็เอ๊ะหันหลังกลับมาเห็นสโมก
อืม อืมยังไงยังไง ตีตีแหวกกันแค่ฟ้าตีแตกเจอกระดาน
เอ้า
เราเป็นใคร
หมวกหาย
เหมือนเขาอยู่ข้างนอกนะ ข้างนอกนะครับ
ระวังนะ ข้างนอกจริงด้วย อ้าว
โอ้ยหัวใจจะวาย
อยู่ข้างกำแพงพี่
โอ้ยข้างบน
โอเค
ตีคนละตี้คนละตี้
อุ้ยข้างบนข้างบนข้างบนระวัง
พี่โบข้างนอกพี่โบอย่าไปออกพี่โบเข้ามาพี่โบกลับเข้ามา
พี่พี่บอพี่
สวยสวยนอนโอเค
เออชิดชิดในชิดใน
เอ้า โอ้โหออยต้องดึงก่อนสิออย โอ้โหไปไฟออยเอ้ยใจเย็นเรามีคนน้อยกว่า
ยังยัง
เอารถฝั่งนี้มีด้วย
ไม่เป็นไรพี่โบได้อยู่
ได้อยู่พี่โบ
ใจเย็นๆออยพี่โบหนูเนาะพี่โบหนูเนาะพี่โบพี่โบหนูเนาะพี่โบหนูเนาะหนูอยู่อยู่ข้างหลังพี่โบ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 กันพี่โบกลับมาพี่โบกลับมาพี่โบพี่โบจ๋า
อ้าวขอโทษอยู่ไหนอะ อยู่ไหน
พี่โบกลับมาหนูก่อน
มัวแต่มองออยเห็นออยน็อกก็เลยมัวแต่มองออย
พี่โบเขาพี่โบวิ่งเลยนะ
โจ้พี่โจ้
วิ่งเลยนะ
ครับครับไป
ไป
หนึ่งสองสามไป
เข้าในนะพี่
เฮ้ยขอโทษขอโทษไม่ได้ มัวแต่ดูออยอ่ะ
ไม่ต้องดูแล้วผมตายแล้ว
โอ้โห ยิงประตูระเบิดเลยเหรอ
พี่บัวหาพี่โจไม่เจอ
<laughs> มัวแต่มองออยแบบมองไอ้รถมา
อุ้ย
เอาอีกแล้ว
โอ้
อันนี้เห็นอันนี้เห็นอันนี้เห็น
อ่ะอ่ะอ่ะพี่โบหนูไม่มียาแล้ว
นี่ครับ
วันนี้มันเข้มกันจังเลยวะ หวังเฉาหมาฮั่นเนี่ยชื่อจีนอะทำไมชื่อจีนมันเข้มจังเลย เฮ้ยพี่โบบ้านเรา
เฮ้ยระเบิดมา
ไม่ถึงไม่ถึงพี่โบ
วังเช้ามาเข้า
มันอยู่ข้างบ้านเราอ่ะ
ไฟฟ้าไม่แม่นหรอก โอ้มัน
โอ้ย
กระจายเลย
เอ๊ะโอ้ยระเบิด
อยู่ที่หินตรงนี้ตัวหนึ่ง
พี่หมูใส่ไปเลย
บ้านก็ปิด แต่
โอ๊ยโอ๊ย
พี่โบระวัง
ยกเว้น
โอ้ยิงผิดขอบ
ดึงยาพี่โบพี่โบดึงยาพี่โบดึงยาพี่โบดึงยา
ระเบิดระเบิด
เฮ้ยระเบิดระเบิด
ระเบิดหนูเองระเบิดหนูเอง
ระเบิดข้างล่างพี่ แล้วข้างล่างชั้นหนึ่งค่ะ
ปั๊มยาก่อน
โอ้ยโอ้มันขึ้นมาไวจังวะ
อุ้ยวางเช้ามัน
เดียวเลย
เมืองเจ้าเจ้าหลงเจ้าหูเอื้อ
โอ๊ย
ทำไมมันมันไม่เข้ามาตอนที่มีระเบิดวะ โอ้โหชินเมโจไตชินเมโจไตเอาหัวใจเธอมาดูชื่อมันดิ จีนล้วนเลย ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับแล้วพบกับความสนุกกับคลิปต่อไป เจอกัน